ล่าสุดประธานาธิบดีเหวียนชวนฟุกค่ะ ซึ่งเพิ่งจะเดินทางมาประชุมเอเปกที่บ้านเรา แล้วก็มีการประชุมทวิภาคีกับท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไปปรากฏว่ายื่นหนังสือลาออกแล้วนะคะ การที่เขายื่นหนังสือลาออกนี้ ทางการเวียดนาม ทางการเมืองนักวิเคราะห์บอกว่าไม่ใช่เรื่องปกติสักเท่าไหร่นะคะ ที่เขาต้องยื่นหนังสือลาออกค่ะ เพราะว่าทางพรรคคอมมิวนิสต์มีการพบว่าข้าราชการระดับรัฐมนตรีหลายคนในรัฐบาลของประธานาธิบดีเหวียนชวนฟุกนั้น มีความเกี่ยวข้องกับการคอร์รัปชันก็เลยทำให้เขาแสดงสปิริตในการยื่นหนังสือลาออกนะคะ แม้ว่านักวิเคราะห์อาจจะมองว่านี่อาจจะไม่ใช่การยื่นหนังสือลาออกแบบเต็มใจ แต่อาจจะเป็นการถูกกดดัน เป็นการเล่นทางการเมือง ให้เขาลงจากตำแหน่งประธานาธิบดีหรือเปล่า เพราะว่าเขาเนี่ยถือว่าเป็นตัวเต็งเลยในการจะขึ้นเป็นเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์ด้วยนะคะ
ครับ
เล่าให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้นะคะ ประธานาธิบดีเหวียนชวนฟุกของเวียดนามเขาได้ยื่นหนังสือลาออก หลังจากที่พรรคคอมมิวนิสต์พบว่าเขามีส่วนรับผิดชอบต่อการกระทำความผิดของรัฐมนตรีบางคนในสมัย ที่เขาเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรี คือสมัยก่อนหน้านี้นะ
ครับ
คือตอนนี้เขาเป็นประธานาธิบดีแล้วนะคะ ประธานาธิบดีเหวียนชวนฟุกเนี่ยอายุ หกสิบแปด ปีค่ะ เพิ่งดำรงตำแหน่งผู้นำประเทศไปเพียงไม่ถึง สอง ปีเท่านั้นนะคะ สำนักข่าวของทางการเวียดนามเนี่ยก็บอกว่า มี การรายงานว่าเหวียนชวนฟุกค่ะ มีส่วนรับผิดชอบต่อการที่เจ้าหน้าที่หลายคนภายใต้บังคับบัญชาเขาทั้งละเมิดกฎแล้วก็กระทำผิด เนื่องจากเขาเนี่ยต้องรับผิดชอบต่อพรรคคอมมิวนิสต์และประชาชนก็เลยยื่นหนังสือลาออกจากตำแหน่งประธานาธิบดีและตำแหน่งในพรรคคอมมิวนิสต์ด้วยนะคะ แต่การลาออกจะมีผลบังคับเมื่อได้รับการเห็นชอบจากสมัชชาแห่งชาติ ซึ่งสำนักข่าวรอยเตอร์ก็รายงานว่าสภานิติบัญญัติก็จะประชุมภายในสัปดาห์นี้ด้วย คือจริงๆก่อนหน้านี้ค่ะ มันมีกระแสมาละว่านี่เนี่ยนะคะอาจจะเป็นการถูกบังคับให้เขาต้องลาออกหรือไม่อย่างไร คือประธานาธิบดีเหวียนชวนฟุกเนี่ยเขาลาออกหลังจากที่รองนายกรัฐมนตรีสองคนในรัฐบาลของเขาถูกปลดไปก่อนหน้านี้คุณผู้ชม คือวันที่ ห้า มกราคม ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามของพรรคคอมมิวนิสต์ในการปราบปรามคอร์รัปชันนะคะ แล้วก็นำไปสู่การจับกุมเจ้าหน้าที่หลายสิบคน มีการปลดรัฐมนตรีบางคน หลายคนถูกกล่าวหาว่ามีส่วนร่วมในการทุจริตเกี่ยวกับสัญญาต่างๆ ภายใต้การควบคุมการระบาดโควิด สิบเก้า มีคนบอกว่าเกี่ยวกับเรื่องของการจัดเที่ยวบิน
ครับ
อะไรประมาณนั้นนะคะ นักวิเคราะห์มองอย่างนี้คุณผู้ชมบอกว่าการปรับเปลี่ยนผู้นำระดับสูงในเวียดนามเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องปกตินะ และบางคนก็บอกว่าอาจจะเป็นเกมการเมืองของเหวียนฝูจ่อง เลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์คนปัจจุบันหรือไม่ ที่พยายามจะใช้การปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันเป็นเครื่องมือในการกำจัดคู่แข่งทางการเมือง ซึ่งเหวียนซวนฟุกเนี่ยนะคะเขาเนี่ยถือว่าเป็นลำดับต่อไปที่จะขึ้นเป็นเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์ด้วยนะคะ
ครับคือหากดูจากตำแหน่งแล้วนะครับเหงียนชวนฟุกเขาเป็นประธานาธิบดีเราอาจจะนึกว่าเขาเป็นคนที่มีตำแหน่งสูงสุดในเวียดนามแต่จริงๆแล้วคนที่มีตำแหน่งสูงที่สุดนะครับแล้วก็เป็นเสาหลักสำคัญทางการเมืองก็คือเหงียนฝูจองที่เป็นเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์ซึ่งคนนี้นะครับเขาให้ความสำคัญกับเรื่องการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันมากๆโดยในปีที่ผ่านมานะครับมีการดำเนินคดีเกี่ยวกับคดีทุจริตคอร์รัปชันในเวียดนามมากถึง
อ่าไม่ใช่ ค่ะ ค่ะ อืม
สี่ร้อยห้าสิบสาม คดีเพิ่มขึ้นจากปีก่อนหน้านะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีสมาชิกของพรรคคอมมิวนิสต์นะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ระดับสูง ห้าร้อยสามสิบเก้า คนนะครับถูกดำเนินคดีอยู่ซึ่งเรื่องนี้นะครับก็ อาจจะเป็นการแสดงออกนะครับของตัวเหงียนฝูจองที่เป็นเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์ว่าเขาเอาจริงเอาจังกับการปราบเรื่องของทุจริตคอร์รัปชันแต่บางฝ่ายก็มองว่าเป็นการใช้เรื่องนี้มาเป็นอาวุธทางการเมืองเพื่อปราบปรามฝ่ายตรงข้ามหรือเปล่า
ค่ะ ก็เป็นไปได้อันนี้ในทางการเมืองก็จะเป็นลักษณะอย่างนั้นนะคะทีนี้เมื่อสักครู่คุณดาวบอกแล้วนะคะว่าทางเวียดนามเนี่ยเขาจะมีทั้งหมดสี่เสาหลักด้วยกัน
ครับ
คือที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยคือเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์ถ้าหากว่าเทียบกับประเทศจีนเนี่ยก็คือสีจิ้นผิงแต่ว่าสีจิ้นผิงเนี่ยนอกจากเขาเป็นเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์แล้วด้วยนะคะยังเป็นประธานาธิบดีด้วยแต่ว่าในเวียดนามเนี่ยค่ะประธานาธิบดีกับเลขาธิการพรรคเนี่ยคนละคนแล้วก็อีกเสาหลักหนึ่งเสาหลักที่สองก็คือประธานาธิบดีเสาหลักที่สามเนี่ยคือนายกรัฐมนตรีแล้วเสาหลักที่สี่ก็คือประธานสมัชชาแห่งชาตินะคะคือเหวียนซวนฟุกเนี่ยค่ะคุณผู้ชมได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีเมื่อเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คือสองปีที่แล้วอะนะคะหลังจากดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีห้าปีคือมันก็จะเป็นไปตามลำดับนะคะนายกรัฐมนตรีขึ้นเป็นประธานาธิบดีแล้วก็ขึ้นเป็นเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์คือต้องบอกว่ามันน่าตกใจเพราะอะไรเพราะว่าเหวียนซวนฟุกเนี่ยในระยะเวลาสองปีที่เขาดำรงตำแหน่ง
ครับ
ประธานาธิบดีเนี่ยประเทศเวียดนามเนี่ยนะคะคือเติบโตทางด้านเศรษฐกิจอย่างมากเขาเนี่ยเป็นผู้นำที่มีบทบาทในการส่งเสริมภาคธุรกิจเปิดการค้าเสรีลงนามข้อตกลงการค้าฉบับประวัติศาสตร์ทั้ง อี ยู นะแล้วก็ชาติยักษ์ใหญ่ในแปซิฟิกรวมถึงญี่ปุ่นแล้วก็ออสเตรเลียด้วยและแน่นอนเขาเป็นหนึ่งในสองตัวเต็งคนสำคัญที่ถูกวางกันมานานแล้วนะคะที่จะเข้าสู่ตำแหน่งเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์สืบต่อจากเหวียนฝูจองเนี่ยแหละค่ะและก็ถูกตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับจุดยืนสนับสนุนชาติตะวันตกแล้วก็ผลประโยชน์ทางธุรกิจอย่างกว้างขวางในครอบครัวอันนี้เนี่ยคือมันเป็นรายงานข่าวแต่ว่า ท้ายที่สุดเนี่ยนะคะทางเหวียนซวนฟุกเนี่ยอันนี้คือนักวิเคราะห์เขามองอย่างนี้นะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะถูกกดดันแล้วก็อาจจะถูกปลดในรายต่อไปแต่ว่าท้ายที่สุดเขาชิงลาออกก่อน
ครับ คือถ้าหากว่าเขาถูกกดดันให้ลาออกจริงนะครับทางนักวิเคราะห์เขาก็มองว่ามีความเป็นไปได้ว่าแนวโน้มความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองของเวียดนามต่อจากนี้เนี่ยจะมีนักการเมืองที่มาจากขั้วฝ่ายทหาร
ค่ะ
เข้ามารับตำแหน่งเจ้าหน้าที่ระดับสูงของพรรคคอมมิวนิสต์มากขึ้นแล้วก็จะทำให้กลุ่มสิทธิมนุษยชนนะครับแล้วก็นักเคลื่อนไหวเนี่ยถูกทางการปราบปรามมากขึ้นด้วย
อืม